โอ้โห สวัสดีครับผมพบกับKarnGG กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับเกม The Night of the Living Dead นะครับ Zombicide เกมเนี่ยตัวนี้เป็นฉบับภาษาไทยนะครับ แปลไทยแล้วนะครับ โดยบริษัท Legendary War Game ของเรานั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเลือกมาแต่เกมตำนานทั้งนั้นเลยกับค่ายนี้นะฮะและเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ปลุกเกมเรียกว่าหนังเก่าซอมบี้ลุกยุคบุกเบิกเมื่อมาเป็นบอร์ดเกมนะฮะงั้นตัวนี้จะมี iconic ต่างๆเลยเต็มไปหมดมากมายก่ายกองนะฮะแต่ว่าด้วยตัวเกม Zombicide นะฮะจะเป็นเกมที่มีรายละเอียดซับซ้อนนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่นครับแบบเรียบง่ายเล่นเป็นได้ภายใน 10 นาทีเลยนะครับผมจะไปดูวิธีการเล่นกันนะแต่บอกก่อนว่าวิธีการเล่นมันจะไม่ได้แบบ ตรงเป๊ะมากมักนะไม่ได้แบบลงละเอียดเยอะมากนักเพราะว่าตัวนี้แปลไทยแล้วนะเพราะฉะนั้นคุณเนี่ยสามารถที่จะไปอ่าน rulebook เพิ่มเติมได้ในตรงไหนที่น่าสงสัยแบบเอ๊ะแล้วตรงนี้ได้หรือเปล่าวะลองไปอ่านใน rulebook ดูนะครับใน rulebook มันจะมีดัชนีคอยบอกอยู่นะว่าสงสัยหน้านี้สงสัยตรงนี้ไปเดินหน้านี้เปิดตรงนี้ไปหน้าอะไรมานี้เนาะอ่านง่ายแล้วนี้แปลไทยแล้วบอกเลยว่าไม่สับสนอย่างแน่นอนครับเดี๋ยวไปดูวิธีการเล่นกันเลย เอาล่ะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนทุกคนเล่นเกม Night of the Living Dead นะครับผม Night of the Living Dead ตัว Zombicide ตัวนี้นั่นเองนะครับผมโดยก่อนเริ่มเกมเนี่ยให้เราหยิบ rulebook ขึ้นมานะครับแล้วก็เลือกว่าจะเล่นบทไหนนะฮะเช่นในอย่างตัวอย่างผมอาจจะเลือกบทที่2นะครับจากนั้นก็ทำการ setting ครับตามแผนเลยเอากระดานมาวาง4 3 4 8โบ๊ะปั๊บโบ๊ะวางตามแผนนะเซตตามแบบนี้เลยนะครับวางให้เป๊ะๆนะจากนั้นอ่านภารกิจครับเราต้องมองหากุญแจเกมนี้ชนะทันทีเมื่อสำรับอุปกรณ์ในบ้านหมดลงนะครับผมพวกเราจะถือว่ารอดชีวิตและเจอกุญแจปั๊มนะฮะแต่เราจะแพ้ทันทีหากมีผีดิบอย่างน้อย1ตัวอยู่ในบ้านตอนจบเฟสผู้เล่นเอาแล้วเราต้องห้ามซอมบี้เข้าบ้านนี่นามีกฎพิเศษนะฮะ การวางโรมิโอเนี่ยจะเริ่มต้นที่โหมดโรมิโรเราก็วางด้านโรมิโดด้านแบบนี้ด้านโรมิโดคือด้านขาวดำนะฮะไว้วางใจซึ่งกันถ้าเราส่งมอบอาวุธให้เพื่อนส่งมอบอาวุธวินเชสเตอร์ให้เพื่อน แก่ผู้รอดชีวิตคนอื่นเนี่ยเราจะได้เปลี่ยนเป็นโหมด Zombicide นะฮะก็คือเป็นโหมดที่เราจะเก่งขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็สามารถโหมดนี้ข้อดีคือเราจะได้ไปเก็บพวกอาวุธระยะไกลอาวุธระยะสั้นได้ดีขึ้นนั่นเอง จากนั้นเราก็ set up นะฮะพอ set up กันเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาสุ่มการ์ดอาวุธเริ่มต้นให้นะซึ่งมีอยู่7ใบให้คุณเอาขาตั้งโต๊ะเนี่ยออกมาก่อนอันนึงนะครับจากนั้นก็แจกการ์ดเนี่ยให้กับผู้เล่นทุกคนนะฮะคนละ1ใบแปะไปอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็ให้ดูคนที่มีวินเซเตอร์นี่จะกลายเป็นผู้เล่นคนแรกนะฮะเอาขาตั้งโต๊ะให้เขาไปด้วยข้างหนึ่งนะฮะทุกคนจะมีขาตั้งโต๊ะเป็นส่วนเริ่มต้นนะฮะจากนั้นก็เราจะ set up กองซอมบี้นะฮะซึ่งอีกกองซอมบี้เนี่ย มัน อยู่ที่ว่าคุณอยากเล่นยากเล่นง่ายถ้าอยากเล่นง่ายนะครับอย่าเอาซอมบี้เลขเกิน21ออกมานะเอาซอมบี้เลข1ถึง21เนี่ยจะเป็นซอมบี้ระดับผู้เริ่มต้นนะฮะไม่ยากมากนะแต่ถ้าชอบความท้าทายเอา22ขึ้นมาเลยฮะจะได้กองซอมบี้22ที่แบบดูเดือดเลือดพล่านนะฮะสุดเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับผมเอามาก็กองไว้ตรงนี้นะครับผมจากนั้นภาคนี้ตอนนี้จะเห็นว่ายังไม่มีรถเพราะเราไปหากุญแจปั๊มก่อนนะเพราะฉะนั้นเอารถนี้ทิ้งไปก่อนนะไม่ได้ใช้นะฮะ ทุกคนก็เริ่มตรงนี้นะครับผมโดยวิธีการเล่นเนี่ยเป็นเกมนับ3ก็คือเราจะสามารถทำได้อะไรก็ได้3อย่างนะโดยให้คุณจินตนาการว่า คุณ thematic เลยเราอยู่ในโลกซอมบี้นะฮะตอนนี้กำลังซอมบี้กำลังล้อมเราอยู่นะเราพยายามเอาตัวรอดตอนนี้เราพยายามหากุญแจที่อยู่ในบ้านหลังนี้นั่นเองนะครับการหากุญแจก็คือกุญแจอยู่ใต้กองนี้ใต้กองตัวนี้เราต้องพยายามหามันไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะผลัดกันเล่นคนละ3 action ครับเช่นคนนี้บอกทำอะไรดี3 action action แรกผมขอ หาก่อนเลยละกันนะเวลาหาของขึ้นมานะครับของที่ได้เนี่ยเราจะเก็บใส่กระเป๋าของเราครับโดยตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะเก็บของได้หมด5ชิ้นก็คืออยู่ที่มือซ้ายมือขวาและกระเป๋าอีก3ช่องแบบนี้นะฮะก็เสียบเอาไว้นะว่าเก็บเอาไว้แล้ว1อันนะยังเหลือช่องว่างอีก2อันนั่นเองนะครับ action ที่2ที่สามารถทำได้คือสามารถแบ่งของให้เพื่อนครับเช่นอ่ะผมขอ trade ของอันนี้ให้กับบาลาบาร่าละกันนะก็โยนปืนวินเชสเตอร์ให้นะครับผมซึ่งในตอนนี้พิเศษด้วยเพราะว่าถ้าเกิดเราแบ่งของปืนวินเชสเตอร์เนี่ยให้เพื่อนเนี่ยเราจะเข้าโหมดผู้ไว้ใจซึ่งใจ ไว้ใจซึ่งกันและกันนะฮะเราจะได้เปลี่ยนเป็นโหมด Zombicide ด้วยนะค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะพอเป็น Zombicide ปุ๊บเพื่อให้เพื่อนรู้ว่าเราเปลี่ยนสีครับเอาตัวละครมาเปลี่ยนด้วยนะว่าเราเป็น Zombicide แล้วนะยังเหลืออีกหนึ่ง action ครับผมอาจจะขอเลือกเดินมาทางนี้อย่างนี้เป็นต้นครบและ3 action ก็คนที่ต่อไปครับสีม่วงบาลาบาร่าเอาค้นหาก่อนค้นหาหนึ่งดิบึ๊บ ได้กระสุนปืนล้นเหลืออันนี้ใช้ reroll เวลาทอยว่าวนะฮะก็ใช้นี้ทอยใหม่ได้นะ ยังเหลืออีก2 action เดินมาอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็ขอเปิดประตูแล้วกันนี่เปิดประตูการเปิดประตูก็ถือเป็น action ในการทำได้เหมือนกันครับรวมถึงอุปกรณ์พวกนี้นะฮะพวกสิ่งกีดขวางพวกนี้นะครับแต่การที่อยากทำลายพวกสิ่งกีดขวางพวกนี้เนี่ยคุณจะต้องมีอาวุธที่สามารถทำลายได้ด้วยนะฮะเช่นคุณต้องมีค้อนหงอนหรือว่าบล็อกขอดล้อหรือว่าชะแลงอะไรที่มีสัญลักษณ์รูปสีเขียวแบบเนี้ยนะคุณจะสามารถทำการทำลายได้นั่นเองนะครับอันนี้ครบแล้ว1 2 3ต่อไปคนนี้ต่อเดินมาตัวทอมไปทางนี้แล้วกัน1 2 3เอาค้นหาเพราะอยากจะค้นหาของเยอะๆนะฮะสีเหลืองค้นหาก่อนอย่างแรกคิดอะไรไม่ออกบอกค้นหาไปก่อนนะสีแดงเอาค้นหากันไปค้นหาหาให้เยอะเราต้องพยายาม คุยของให้เร็วที่สุดนะตอนนี้3ไม่ได้ละเราค้นหาได้แค่ครั้งเดียวต่อรอบเท่านั้นเองนะฮะงั้นอ่ะปาเฮเลนก็ค้นหาด้วยเหมือนกันครับ ค้นหาเอ้า การค้นหาครั้งนี้ไม่ดีอย่างที่คิดนะฮะเราเปิดเจอ ซอมบี้ที่แอบซ่อนอยู่ครับ ซอมบี้โผล่มานะฮะ แต่ตอนนี้ลำบากเลยทีเดียวนะซึ่งป้ามีค้อนหงอนอยู่อันนึงนี้เราสามารถทำการโจมตีแทนแล้วครับผมเพราะการโจมตีเนี่ยจะใช้เป็นหนึ่ง action เช่นเดียวกันนะฮะแต่เราให้ดูอาวุธก่อนซึ่งอาวุธในเกมนี้มีอยู่2ประเภทคืออาวุธระยะสั้นจะเป็นรูปดาบกับอาวุธระยะยาวระยะไกลนะจะเป็นรูปปืนนะฮะ อันดับช่องที่2เนี่ยมันบอกว่าระยะ ที่โจมตีได้ถ้าเป็นเลข0แสดงว่าต้องอยู่ช่องเดียวกันกับซอมบี้เลยนะฮะอย่างช่องที่2ครับก็คือลูกเต๋าครับลูกเต๋าเนี่ยคือจำนวนเต๋าที่เราทอยได้นะฮะอย่างที่3ก็คืออย่างที่4ก็คือตัวระยะเลขหวังผลหมายความว่าถ้าเราทอยได้เลข4ขึ้นไปจะถือว่าโจมตีสำเร็จนะฮะสำเร็จกี่ damage สำเร็จ1 damage ก็คือช่องสุดท้ายนั่นเองนะครับถ้าอย่างนี้คุณป้าเฮเลนผมก็ต้องใช้ค้อนหงอนนะฮะค้อนหงอนโจมตี น้องคนรู้จักคนนี้ โบ เรียบร้อยสำเร็จนะถือว่าน้องตุยเย่นะฮะเราสามารถกำจัดน้องได้นะเก่งมากเลยป้านะทุกครั้งที่เรากำจัดซอมบี้ได้นะครับเราจะได้ประสบการณ์ด้วยครับเขาเรียกว่าความอันตรายของผู้เล่นคนนี้จะเพิ่มขึ้นให้เราเลื่อนแถบตัวเนี้ย เนี่ยให้เราเลื่อนแถบของผู้เล่นเนี่ยขึ้นมา1 step นะฮะทุกครั้งที่ฆ่า1ตัวจะได้ขึ้น1 step เสมอนะครับผม action ยังเหลือทำอะไรดีเราค้นหาไปแล้วเราโจมตีไปแล้วเราเดินแล้วกันเดินมาอยู่ตรงนี้ จบรอบผู้เล่นนะฮะครบทุกคนแล้วก็จะเข้าสู่ phase ซอมบี้ครับในกรณีที่มีซอมบี้อยู่บนกระดานซอมบี้จะทำการเลือกทำ1 action ไม่ว่าจะเดินหรือจะตีนั่นเองนะครับผมเอาล่ะถ้าเกิดไม่มีอย่างนี้ก็ถือว่าเราปลอดภัยครับจะเป็นช่วงการเกิดซอมบี้ครับจะเริ่มจากประตูขาวของเราเปิดการ์ดซอมบี้ขึ้นมา1ใบอย่างนี้เบ๊นะเปิดการ์ดขึ้นมาเบ๊ ก็เปิดมาอย่างนี้ เบ๊นะครับผมอ่ะทีนี้เกิดขึ้นมาปุ๊บเราก็ดูเลยนะฮะว่าตอนนี้ เราจะมีอยู่4แถบให้เราดูแถบไหนนะให้เราตอนแรกให้เรามาดูผู้เล่นทุกตัวก่อนแล้วครับว่าตัวไหนอันตรายที่สุดนะตอนนี้อันตรายที่สุดคือป้าเฮเลนเลยมีความอันตรายระดับหนึ่งนะแต่ยังอยู่โซนสีฟ้าครับก็ถือว่าจะเกิดซอมบี้เนี่ยในแลบแถบสีฟ้าก็คือ Breaker จะเกิดขึ้น1ตัว Breaker จะเกิดขึ้น1ตัวที่ตรงนี้นั่นเองนะฮะ ตอนนี้คนรู้จักเขาบอกว่าคนรู้จัก1ตัวสลับ ID ไม่มีคนรู้จักนะสีฟ้าก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะก็ปลอดภัยหายห่วงนะแต่ฝั่งนี้นะครับออก worker มาถึง3ตัวเลยทีเดียวเป็นตัวเดินนี่3ตัวอย่างนี้เราก็หยิบมา3ตัววางนะฮะ จบรอบนะของการนี้ก็ทิ้งไปนะก็จบรอบเราก็จะวน first player ให้ตัวถัดไปแล้วก็เล่นกันอีก3 action นะครับผมเอาล่ะ action นี้เราพยายามหาของก็หาต่อไปเอาได้วัตถุไวไฟครับทีนี้เราสามารถ craft ของได้ด้วยนะครับเช่นตัวนี้น้องบาราบาร่านะฮะมีขาตั้งโต๊ะเขาบอกว่าถ้าเกิด วัตถุไวไฟ นะถ้ามีวัตถุไวไฟสามารถทิ้งการนี้เพื่อรับคบเพลิงได้ผมก็ทิ้งไปเลยนะฮะขาโต๊ะกับวัตถุไวไฟนะแล้วก็หยิบการ์ดกองสีฟ้าครับหยิบคบเพลิงขึ้นมานี่ บาลาบาร่าผมมีอาวุธคบเพลิงแล้วนะฮะโจมตีได้แรงขึ้นนะครับน่ากลัวดีจริงๆนะครับผมสีฟ้ามีป้าฮาเลนรอนี่ป้าฮาเลนเรา ต้องทำการส่งมอบปืนเวสเซสเตอร์ให้สีเขียวนะครับเราจะได้เปลี่ยนเป็น ตัว Zombicide นี่แบบนี้นะเก่งกาจนะแล้วก็ action ที่2เดินเข้า action 1แจกของ action ที่2เดินเข้า action ที่3หาอาวุธครับนี่เราจะได้อาวุธพิเศษนะตอนนี้คุณป้าเรามีอาวุธเลื่อยยนต์แล้วนะฮะอย่างเท่นะฮะถือเลื่อยกันวืดวืดวืดนะฮะสุดท้ายสีเขียวของเรานะฮะมีอาวุธด้วยเหมือนกันดีกว่าเดินเปิดอาวุธนะฮะอุ้ย ทิ้งเลยเก็บอาวุธไปก่อนเรายังไม่ใช้นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งอันเราขอโยนอาวุธอันนี้ให้ คุณอะไรดีเราอยู่สีเขียวอ้าวจบแล้วกูโยนให้เขาไม่ได้แล้วอยู่คนละห้องนะฮะ ก็เดินออกมาแล้วกันรอกระทืบนะจบรอบก็เข้าสู่ phase ซอมบี้ครับทีนี้ซอมบี้เนี่ยจะเริ่มจากตัวเบเกอร์ก่อนตัวเบเกอร์เนี่ยจะทำลาย พวกอุปกรณ์ สิ่งกีดขวางของเขาทั้งหมดนะฮะออกไปนะฮะเช่นตัวนี้เขาทำลายโบรประตูเปิดนะโบรเปิดหมดแล้วนะฮะเปิดในช่องที่เขาอยู่นั่นเองนะฮะส่วนฝั่งนี้ครับเขาจะมองหาคนนะมีไหมซ้ายขวาไม่มีนะครับผมเดินเข้าไปก็ไม่ได้นะฮะเพราะว่าตัวซอมบี้พวกเขาเนี่ยไม่สามารถพังประตูได้นั่นเองต้องให้เบรกเกอร์มาพังให้นะฮะแต่ว่าได้กลิ่นคนอยู่นี้เยอะเลยอยู่4ตัวเลยเพราะฉะนั้นพวกเขาจะไม่ไปไหนครับเขาจะรออยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็จบแล้วก็จะเปิดการ์ดใหม่เปิดเหมือนเดิมครับ worker มาอีก3ตัว oh my god ตรงนี้เปิดมาเป็น worker อีก3ตัวเกินมันจะเกินแล้วก็นี้อีกทีนึง worker อีก3ตัว oh my ตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีแล้วโดนล้อมนะ โดนซอมบี้เพียบเลยนะอ่ะแล้วก็เลื่อนไปต่อนะแล้วก็ผัดกันเล่นต่อนะครับผมทีนี้เราต้องทำการเปิดฉากบู๊กันแล้วนะครับเพราะเรามีอาวุธกันแล้วนะฮะ สีแดงเนี่ยขอเปิดกันเลยเปิดประตูนี่เปิดประตูหาเรื่องหาราวนะฮะ แล้วก็ขอจั่วหาของก่อนหาของเจอซอมบี้นั่นไงล่ะกูว่าแล้วสังหรณ์ใจแปลกๆนะฮะเจอซอมบี้เข้ามาแบบนี้นะกรณีที่คุณอยากจะเดินหนีออกจากห้องที่มีซอมบี้อยู่คุณเดินได้นะครับแต่คุณต้องจ่ายค่าหลบหลีกด้วยนะฮะเพราะว่าการหลบหลีกซอมบี้เนี่ยอีกหนึ่งดับหนึ่ง action หมายความว่าถ้าเดินเนี่ยเดินออก1มีซอมบี้อีก1ตัวจ่ายเพิ่มอีก1เท่ากับจ่าย2นั่นเองนะฮะซึ่งตอนนี้อีลุงนี้ action ไม่พอครับต้องใช้ขาโต๊ะฟาดนะฮะฟาดด้วยขาโต๊ะไปโบบะไม่โดนวืดนะฮะ turn ต่อไปเลยครับเบนครับเบนชลาทิศนะฮะ จะใช้ชแลงงัดเลยดีไหมนะใช้ชแลงงัดน้องไปเลยครับชแลงงัดน้องเข้าไป ไม่สำเร็จนะของงัดอีกทีนึงงัดครั้งที่2เรียบร้อยตายนะความน่ากลัวเราขึ้นแล้ว1นะฮะเก่งกับเด็กซอมบี้เด็กก็เกินนะฮะ ฝั่งนี้ดูเดือดร้อนเหลือเกินผมไม่ควรจะมาเปิดฝั่งนี้เลยผมควรมาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่าเผื่อจะทำการซ่อม ดีไหมนะดีแหละครบป่ะต่อไปเฮนรี่ครับเฮนรี่ใช้ไฟฉายก่อนเลยฮะไฟฉายนี่ได้จั่วนี่2ใบนะออกมาว้ายเจออีกแล้วนะอีน้องอยู่อีกแล้วนะ เฮนรี่อยู่ไหนเฮนรี่อยู่สีแดงอ้าวอีน้องมาแล้วนะ ใช้ blocker เหรอบล็อกล็อกนี่งัดเลย เบ๊เต็มหัวโดนได้ความน่ากลัวขึ้นมาอีกหนึ่งนะเพิ่งฆ่าครั้งแรกนี่หว่า ลืมปรับนะขอโทษทีนะ เหลืออีกหนึ่งอันทำอะไรได้ปิดประตูกันกลัว นะ กลับมาฝั่งผู้หญิงครับเกมนี้เราจะให้ผู้หญิงแบกนะเราจะให้ผู้หญิงเดินไหม1 2 action ไม่พอแล้วนะแต่ว่าทำการซ่อมแซมได้ครับใช้1 action ในการซ่อมแซมแบบนี้ได้นะต่อไปสีเขียวของเราเดิน1นะฮะข้อดีเลยข้อเสียเรามีปืนระยะไกลอยู่1คนครับวินเชสเตอร์ของเรานี่เองนะฮะซัดเข้าไปเลยดีกว่าฮะทอยไปเลย1นัด โดนเด้ ขอ3ขึ้นไปเรียบร้อยเบ๊เข้าหัวนะฮะตุยเย่นะตายไปเลยนะ ได้ก็1ประสบการณ์ด้วยนะฮะทีนี้การใช้อาวุธระยะไกลเนี่ย มีความเสี่ยงอยู่ด้วยนะครับถ้าเกิดกรณีที่มีเพื่อนทะลึ่งอยู่ในโซนที่มีซอมบี้อยู่นะแล้วเราใช้อาวุธระยะไกลโจมตีนะฮะกรณีที่เราโจมตีอย่างเมื่อกี้คือสำเร็จแน่นอนซอมบี้ก็หัวระเบิดไปแต่ถ้าเกิดทอยออกมาแล้วไม่สำเร็จครับความซวยจะตกไปที่หัวเพื่อนแทนนะฮะจะกลายว่าการโจมตีครั้งนี้จะเข้าเลือดเพื่อนแทนนะฮะเพื่อนก็ให้ขยับตัว damage จาก0เนี่ยขึ้นมาเป็น1แทนแบบนี้เป็นต้นนะฮะสีม่วงเรา อยากจะยิงเลยนะแต่ยิงไม่ได้นะเพราะว่าประตูปิดอยู่นะฮะ เราก็เข้าไปเอาของดีกว่า1 2แล้วก็3ดินี่ได้อาวุธอินสตราสราปา จบแล้วนะฮะก็เข้าสู่ phase ซอมบี้ซอมบี้ตัวนี้พยายามเข้าเมืองยังเข้าไม่ได้ตัวนี้พยายามเดินหาคนครับเห็นได้กลิ่นคนอยู่ตรงนี้เยอะๆนะเดินมาเลยนะ ตรงนี้เดินเข้ามาได้แล้วนะฮะนี่แล้วก็จะบุกเข้ามาไอตัวนี้ก็ทำลายของเหมือนเดิมพัง พังเข้าไปนะ แล้วก็บุกเข้ามาเนี่ยตอนนี้เราต้องกำจัด2ตัวนี้ให้จบเนี่ยไม่งั้นเราแพ้แล้วนะฮะซอมบี้เกิดซอมบี้เกิดก็เปิดอยู่เหมือนเดิมอุ้ยยะ อีบุ๊กมาแล้ว อีบุ๊กตัวนี้น่ากลัวมากครับเพราะว่าเป็นซอมบี้ ที่ตัวอ้วนใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเขาจะสามารถตัวเขาจะปกป้องเพื่อนได้เนี่ยเขาตัวใหญ่มากนะเวลายิงข้างหลังนี่ยิงไม่ตายจะโดนอีตัวนี้ก่อนนะแถมสำคัญตัวนี้เลือด2ด้วยนะงั้นการที่เลือด2เนี่ยคุณใช้อาวุธที่โจมตีแค่1 damage อ่ะต่อให้คุณยิงเข้าไป5ลูกเขาก็ไม่ตายนะคุณต้องโจมตี1ครั้งให้ได้2 damage เขาถึงจะตายนะซึ่งก็จะมีแค่คบเพลิงหรือว่า เลื่อยไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะฮะ ที่สามารถที่จะกำจัดเขาได้นั่นเองนะครับผมอ่ะฝั่งนี้ก็เปิดใหม่ แปะเอ้า พังสิ่งกีดขวางชิปโผยแต่ยังสีฟ้าอยู่นะไม่เกิดอะไรขึ้นนะโชคดีครับแต่ถ้าเกิด ไม่มีนะถ้าเกิดมีสีเป็นทุกคนมีใครสักคนขึ้นมาเป็นสีเหลืองแล้วนะฮะ เขาจะเริ่มทำลายข้าวของครับไอ้พวกนี้ก็จะพังง่ายขึ้นมาเองครับผมแต่นี่ถือว่าโชคดีครับไม่มีอะไรแล้วฝั่งนี้เปิดมาเป็นเอา worker ทำการคึกคักแต่ว่าสีฟ้าไม่เป็นไรปลอดภัยหายห่วงนะแล้วก็เล่นเล่นอย่างนี้กันต่อนะจนกระทั่งกว่าเราจะทำภารกิจสำเร็จหรือว่ามีใครสักคนตุยเย่ไปนะเกมก็จะจบนั่นเองครับผมคร่าวๆประมาณนี้คิดว่าทุกคนก็พอที่จะเล่นได้นะฮะไม่ได้ซับซ้อนมากนะฮะให้นึกสภาพเหมือนกำลังดูหนังมีสักเรื่องหนึ่งแล้วก็ผลัดกันทำ action นะฮะเพื่อช่วยพวกเราออกจากสถานการณ์ดังกล่าวให้ได้แค่นั้นเองนะครับผมถ้าเกิดสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมก็ดูใน rulebook ได้ครับอันนี้เขาแปลไทยมาแล้วผมอ่านหลายรอบก็ค่อนข้างที่จะเคลียร์เข้าใจง่ายอยู่นะครับผมไม่น่าจะมีคำถามอะไรแล้วถ้าเกิดลองอ่านดูได้นะครับก็ต้องขอบคุณทาง Legendary War Game ด้วยครับที่ยอมแปลเกมที่แบบโอ้โหถ้าจริงถ้าเกมนี้ไม่แปลนี่จะเหนื่อยกว่านี้เยอะเลยนะฮะนี่พอแปลแล้วก็เลยทุกคนสามารถเล่นได้ง่ายๆเลยครับผมและสามารถจับต้องได้ราคาไม่แพงด้วยนะฮะเรียกว่าเป็นกล่องตัวจบไม่มีตัวเสริมอะไรแล้วนะฮะของข้างในก็ดูดีเลยทีเดียวใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้ครับที่เพจKarnGG หรือว่าทักไปที่นี่เลย Legendary War Game นะฮะไปรับซื้อกันได้นะครับกับเกม The Night of the Living Dead ฉบับภาษาไทยอันนี้นั่นเองนะครับสำหรับอาทิตย์นี้KarnGG ขอตัวไปก่อนแล้วนะครับและคลิปหน้าจะมีอะไรเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่เราแบบตอนนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ จ้ว